ลุ้นการ์ดนักเตะบวก แปด และผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบสาม กับกิจกรรมใหม่ที่จะทำให้ทีมของคุณแข็งแกร่งยิ่งขึ้น กับค่าพลัง โอ วี อาร์ เต็มพิกัด เล่นสนุกลุ้นมันที่ FIFA Online สี่ เท่านั้น คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย หมวกกันน็อกสุดเท่จาก เอ็น เอช เค มาพร้อมชิวใสแว่น สอง ชั้น ป้องกัน ยู วี และรอยขีดข่วน วัสดุเปลือกหมวก เอ บี เอส แข็งแรงรองรับแรงกระแทกได้ยอดเยี่ยม และระบบล็อกสไตล์นักแข่ง ดี ดี Ring มาตรฐานระดับอินเตอร์รองรับการติดตั้งบลูทูธด้วยนะครับ สนใจสั่งซื้อกดลิงก์ด้านล่าง รับฟรีเสื้อพร้อมกระเป๋า สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับแมนยูไนเต็ดเข้าชิงชนะเลิศศึกฟุตบอลคาราบาวคัพหรือลีกคัพในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จครับ ไปเจอกับนิวคาสเซิลในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่เวมบลีย์กรุงลอนดอนครับแมนยูไนเต็ดชนะฟอเรสต์สกอร์รวม ห้าต่อศูนย์ ครับ นัดเมื่อคืนที่ผ่านมาชนะไป สองต่อศูนย์ ได้ประตูจากอองโตนี่มักเซลแล้วก็เฟร็ดนะครับ โดยที่มีหลาย ๆ อย่างพูดถึงมากมายในเกมนี้ ต้องบอกว่าเอริกเทนฮากจัดตัวไม่ประมาทครับ ใช้ตัวจริงลงเป็นหลัก มีแค่เลฮันโดกานาโชกับทอมฮีตันที่ลงมา นอกเหนือจากเฟร็ดที่ลงมาแทนคริสเตียนเอริคเซ่นที่บาดเจ็บไปก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ที่เหลือยังเป็นตัวโครงหลักเหมือนเดิมแมนยูไนเต็ดครองบอลได้ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ครองเกมได้ประมาณ สามในสี่ ของเกมทั้งหมดเลย แล้วก็ฟอเรสต์ไม่ได้มีความอันตรายมากนักในการบุกเข้ามาในแดนของยูไนเต็ด มีแค่จังหวะเซฟของนาทอมฮีตันไป สอง ครั้งเท่านั้น โดยภาพรวมนั้นแผงเกมรับเล่นได้เหนียวแน่นครับอารอนวิสซาก้าเล่นต่อเนื่องมาตั้งแต่หลังบอลโลก มีจังหวะเอาชนะหนึ่งต่อหนึ่งขึ้นไปเชื่อมเกมทางฝั่งขวา ส่วนราฟาเอลวารานกับลิซานโดรมาร์ติเนสก็จับคู่กันได้เหนียวแน่น แทบจะไม่มีจังหวะผิดพลาด รวมทั้งเซตเกมจากแนวหลังได้ดีด้วยนะครับ ส่วนลุคชอแม้ว่าครึ่งแรกจะมีปัญหาอยู่บ้างในจังหวะการประกบปล่อยให้ผู้เล่นของฟอเรสต์หลุดเข้ามาบ้าง แต่ครึ่งหลังก็ยกระดับได้ดีขึ้น ณทอมฮีตันเซฟหล่อๆไปสองครั้งโดยเฉพาะครึ่งหลังครับ จังหวะปัดด้วยมือขวา ลูกยิงของดานิโลตัวสำรองของฟอเรสต์แดนกลางพี่คาเซยอดเยี่ยมมากๆครับในจังหวะช่วยเกมรุกและรับ มีจังหวะสอดขึ้นไปด้านบน ดักบอลสองกลับมาคลองอ่านเกมจังหวะรอไว้ก่อนแล้ว ว่าจะเล่นช็อตไหน และจังหวะไหนที่เพื่อนๆพลาดไปเขาก็พร้อมจะซ่อมงานให้ เป็น key สำคัญในแผงมิดฟิลด์ของยูไนเต็ด โดยที่เฟร็ดนั้นครึ่งแรกอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะครับ มีจังหวะที่บีบแย่งบอลคืนมาได้บ้าง แต่จังหวะปั้นเกมยังสู้คริสเตียนเอริคเซ่นไม่ได้ในช่วง สี่สิบห้า นาที ต้องบอกว่าครึ่งหลังนั้นยูไนเต็ดต้องแก้เกมพอสมควรเพราะว่าครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ อยู่ อันโตนี่ดูมุ่งมั่นเหมือนเดิมตั้งแต่เกมที่แล้ว วันนี้เหมือนพยายามจะยิงประตูให้ได้ แล้วก็มีจังหวะยิงเข้าซองเวเฮนซี่ไปหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ยิงหลุดกรอบไปหนึ่งลูกจังหวะที่ฮาล์ฟวอลเล่โดยรวมนั้นเขาเจาะพื้นที่ด้านขวาได้เมามันกับวานบิสซาก้าครับ ขาดแค่จังหวะสุดท้าย แต่หลายคนอาจจะติงว่าอันโตนี่มีมิติเดียวคือเลี้ยงตัดด้วยซ้ายเข้าในแล้วยิง หรือว่าเขาจะไม่ค่อยเปิดครอสด้วยซ้ายมากนัก คือใช้วิธีการจ่ายเข้ากลางมาแล้วก็ให้เพื่อนเชื่อมต่อไป อันนี้จุดนี้เดี๋ยวต้องดูว่าเทนฮากจะปรับแก้ในอนาคตหรือเปล่านะครับบรูโน่แฟร์นันเดสเล่นครบเต็มเกม เก้าสิบ นาทีครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงแบบไม่มีหมดเหมือนเดิม ปั้นเกมให้กับเพื่อนๆ และพี่ๆรวมถึงน้องๆในทีม ครึ่งแรกเขาออกซ้ายเยอะหน่อยครับ ไปช่วยกานาโชและลุคชอรวมถึงเฟร็ดคอยประคองฝั่งนั้นไว้ แล้วก็มีจังหวะเล่นฟรีคิกสวยๆกับลุคชอเป็นลูกสูตรนะครับ ยิงติดบล็อกไปนิดนึงน่าเสียดายมากๆ ส่วนกานาโชนั้นมีจังหวะเอาชนะหนึ่งต่อหนึ่งน้อยไปหน่อยในครึ่งแรกครับ ไม่ค่อยผ่านนิโก้วิลเลียม จังหวะไหนที่เขาเปิดเข้ามาได้ก็ไม่ค่อยตรงพี่วาเวคคอร์เท่าไหร่ ก็เลยทำให้จังหวะครึ่งแรกการจบสกอร์ยังมีไม่เยอะนัก พี่วาเคลื่อนที่ดีในแดนบนครับ แล้วก็มีจังหวะมง เกือบจะได้ประตูจากลูกเปิดของพี่คาเซน่าเสียดายมากๆ ลูกนั้นถ้าเข้าไปจะเป็นการเข้าทำที่ยอดเยี่ยม แต่ว่ามงไปชนเสาเหลี่ยมนอกกระเด้งกระดอนออกมา ครึ่งแรกยังศูนย์ศูนย์ก็จริงครับ แต่ว่าครึ่งหลังยูไนเต็ดพยายามบุกต่อเนื่องไม่เอาแค่ผลเสมอ เพราะว่าต้องการชนะให้ขาดและปิดเกมไปเลยครับ โดยก่อนที่จะเปลี่ยนตัวนั้นเกมยังคล้ายๆเดิมครับ ขึ้นทางซ้ายแล้วลุคชอกับกานาโชโดยที่ยังไม่มีจังหวะเข้าทำมากนัก มีจังหวะที่กานาโชยิงติดเซฟไปหนึ่งลูก จนสุดท้ายเทนฮากบอกว่าเขาต้องเอาชนะในเกมนี้เพื่อปิดบัญชีและลุยเข้านัดชิงครับ ส่งแรชฟอร์ด มักเซล และจดอนซานโชลงมาครับ เปลี่ยนเอาด้านบนออกไปทั้งอันโตนี่ กานาโชและเวคคอร์สครับ เกมกลายเป็นคนละเรื่องเลยครับ กลายเป็นบอลไหลลื่น บอลจังหวะเดียว บอลเชื่อมกันมีจังหวะวิ่งหลอกดัมมี่ แล้วก็สปีดรวดเร็วขึ้น นำมาโดยอองโตนี่มักเซลที่เก็บบอลแดนบนพลิกเข้าหาเพื่อนเข้าทำเคลื่อนที่แล้วก็เก็บบอลในกรอบเขตโทษจดอนซานโชเชื่อมกับบูโน่ฝั่งขวา ดูเหมือนว่าซานโชจะเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกด้วยซ้ำและบูโน่ไปยืนเป็นปีกครับ ทางซ้ายก็เป็นแรชฟอร์ด กลายเป็นว่าพอตัวจริงลงมาตัวที่ทุกคนเคยคุ้นเคยในช่วงก่อนหน้านี้ ยูไนเต็ดดูสนุกขึ้นในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายครับ และได้ประตูที่ต้องการ จากจังหวะที่คาเซมิโร่แทงบอลเร็วครับ ไม่ต้องจับบอลไม่ต้องม้วนอะไรทั้งนั้น แทงทะลุไปให้อองโตนี่แม็กเซลก่อนที่จะถึงแรชฟอร์ดยิงติดบล็อกนิดนึง บอลกระดอนกลับมาที่อองโตนี่ครับ ยิงเสียบมุมเข้าไปเป็นการกลับมาทำประตูได้ในรอบหลายๆเกมของมักเซลครับ แล้วก็ประตูนำ หนึ่งศูนย์ ของยูไนเต็ด ซึ่งต้องบอกว่าลูกนี้ต้องชมไปที่พี่คาเซหนักๆเลย เพราะว่าคาเซนั้นแทงบอลแรกมาให้เพื่อนได้เปรียบ หลังฟอเรสต์เหลือน้อยครับ สามต่อหนึ่งด้วยซ้ำ และยูไนเต็ดก็มีทางเลือกมากมายก่อนจบสกอร์เข้าไปได้ อองโตนี่มักเซลเป็นคนที่ยิงประตูได้คมอยู่แล้วครับ ในจังหวะจบสกอร์เขาทำได้ดีหลายๆครั้ง ทั้งจังหวะยิงเล่นทางชิป หรือว่าไม่ต้องยิงแรงมาก แต่ว่าให้เกิดประตู ไม่ได้เน้นแรงเท่าไหร่ แล้วลูกนี้ก็ทำให้แมนยูไนเต็ดนำ หนึ่งศูนย์ หลังจากนั้นไม่นานครับ ที่ผมบอกไปว่าบูโน่อยู่ทางขวา ดีดไซก้อยมาให้แรชฟอร์ดครับแปะคืนมาให้เฟร็ดแปรจ่อๆเป็น สองศูนย์ ลูกนี้ต้องบอกว่าบรูโน่นั้นดีฉลาดครับคือบอลเข้าที่แรชฟอร์ดพอดีแต่ดูจากจังหวะภาพช้าเหมือนแรชฟอร์ดไม่แน่ใจว่าจะยิงเองหรือว่าจะเปิดเพราะบอลโดนหน้าแข้งนะครับแล้วก็ดอนมาที่เฟร็ด tap in หล่อๆเข้าไปเป็น สองศูนย์ โดยที่แฟนๆยูไนเต็ดก็สบายใจเพราะสกอร์รวมเป็น ห้า ลูกเจดอนซานโชดูสดชื่นมากขึ้นครับดูมีปฏิกิริยากระปรี้กระเป๋าดูกระฉับกระเฉงในจังหวะเข้าหาบอลเชื่อมกับเพื่อนความคล่องตัวก็ยอดเยี่ยมจากรูปร่างที่เพรียวบางลงนะครับหลายคนรอการ comeback ของเขาแม้วันนี้จะไม่มีประตูหรือ assist แต่การลงมาเล่นในช่วงท้ายทำให้เกมไหลลื่นเขาก็มีส่วนเหมือนกันแล้วแฟนๆก็หวังว่าซานโชจะเล่นดีต่อเนื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆครับเหมือนช่วงที่ต้นฤดูกาลที่เขายิงประตูในเกมกับลิเวอร์พูลแล้วก็เลสเตอร์ได้ แต่สิ่งที่เอริกเทนฮากทำให้เห็นและเป็นข้อดีก็คือว่าเขาถอดคาเซมิโร่ครับกับราฟาเอลวารานออกไปพัก ส่ง แฮร์รี่แม็กควายกับวิกตอร์ลินเลิฟลงมาใช้มาร์ติเนสยืนคู่กับแม็กควายในตำแหน่งเซนเตอร์ครับขยับลินเลิฟไปยืนมิดฟิลด์ลองระบบในช่วงท้ายอย่างที่ทุกคนอยากเห็นกันแล้วก็ปิดเกมไปได้โดยที่มีจังหวะเซฟของนทอมฮิตันหล่อๆ ปัดด้วยมือขวาออกไปไม่ยอมให้เสียประตูเก็บ clean sheet อีกครั้งหนึ่งในเกมนี้เทนฮากบอกเสมอว่าลูกทีมเขาต้องพัฒนาต่อไปครับเขาทำให้เห็นหลายๆอย่าง จากการครองบอลที่มากกว่าสามในสี่ของเกมครับขึงเข้าใส่ต่อเนื่องฟอเรสต์สร้างความอันตรายได้น้อยมากๆนะครับแล้วก็จังหวะเซตบอลไม่มีจังหวะที่ต้องหวาดเสียวอีกแล้วค่อยๆเซตอย่างใจเย็นขึ้นมาเกมรุกสนุกไหลลื่นตัวจริงตัวสำรองทดแทนกันได้ในช่วงท้ายเกมขาดแค่พี่คริสเอริคเซ่นที่หลายคนคิดถึงอยู่ก็รอกลับมาในช่วงเมษายนแล้วทอมฮีตันก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเขาก็รอโอกาสอยู่และทำให้วันนี้ยูไนเต็ดไม่เสียประตูอีกนัดหนึ่งพร้อมกับสกอร์รวม ห้าต่อศูนย์ ผมชื่นชมไปที่เอริกเทนฮากในเกมนี้เหมือนกันที่เขาเน้นไปนัดมองไปทีละเกมเหมือนเดิมครับเช่นเดียวกับผู้เล่นทุกคน ที่ทำให้แฟนๆสุขสมหวังในการเข้าไปนัดชิงชนะเลิศ ลุ้นถ้วยแรกของปีศาจแดงในรอบ หก ปี ต้องบอกว่าแฟนๆยูไนเต็ดดูบอลสนุกขึ้นจริงๆครับยอมตื่นมาช่วงดึกเพื่อดูทีมรักและก็ได้เห็นทีมเล่นอย่างเข้าขารู้ใจบรูโน่ แฟร์นันเดสคว้า Man of the Match ในเกมนี้ไปครองครับจากการมอบของฝ่ายจัด ภาพน่ารักเกิดขึ้นหลังจบเกมครับเรียกรอยยิ้มให้กับแฟนๆได้จังหวะที่ลุคชอเป็นคนมอบให้เองแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันนะครับอีกสถิติอย่างหนึ่งที่ต้องน่าภูมิใจมากๆของเอริกเทนฮากและทัพปีศาจแดงคือยูไนเต็ดชนะ สิบสอง เกมติดในโอลด์ทราฟฟอร์ดครับเป็นครั้งแรกตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันวางมือไปตลอด สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาต้องยอมรับตามตรงว่าเทนฮากนั้นเปลี่ยนแปลงยูไนเต็ดได้ดีขึ้นอย่างชัดเจนจริงๆครับ เขาปลุกโรงละครแห่งความฝันครับโอลด์ทราฟฟอร์ดแห่งนี้ให้เป็นนรกของทีมเยือน ไม่ได้เป็นรีสอร์ทแอนด์สปาที่หลายคนล้ออีกต่อไปเอริกเทนฮากและนักเตะปีศาจแดงทำให้พวกเรามีความสุขกันเพราะฉะนั้นแฟนๆต้องตอบแทนด้วยการเชียร์อย่างสุดใจ เพื่อทีมรักของพวกเราครับ ใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยที่แมนยูสู้ตาย หวังว่าจะชื่นชอบเนื้อหาในวันนี้และเดินทางสู่แชมป์แรกไปด้วยกัน ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจนะครับ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ